สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn นะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วิชาภาษาไทยตอนที่ 5 แล้วค่ะ เรื่องของวรรณคดีและวรรณกรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ อิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าอิเหนามันมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ อิเหนาเนี่ยนะคะเป็นบทละครที่วรรณคดีสโมสรนะคะ ได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นยอดแห่งบทละครรำเลยนะคะ เพราะเป็นหนังสือที่แต่งดีทั้งเนื้อความแล้วก็กระบวนกลอนด้วยนะคะ อีกทั้งยังเป็นหนังสือที่ดีในทางที่จะศึกษาด้านประเพณีโบราณเอาไว้นะคะ แม้บทละครอิเหนาเนี่ยจะมีเค้าเรื่องมาจากนิทานพื้นเมืองของชวานะคะ แต่รัชกาลที่2นะคะหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยของเราเนี่ยได้ทรงดัดแปลงแก้ไขให้เข้ากับธรรมเนียมและรสนิยมของคนไทย โดยไม่ขัดกับเนื้อเรื่องเดิมเลยนะคะ บ้างก็ว่านะคะว่าเรื่องนี้มีมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาตอนปลายและเข้ามาจากหญิงเชลยปัตตานีนะคะ ก็มีที่มาเดี๋ยวเราค่อยไปดูไทม์ไลน์ในสไลด์ต่อไปนะคะ ว่ามันมีที่มาอย่างไรกว่าจะมาถึงสมัยรัชกาลที่ 2 มาดูเลยนะคะ ตรงนี้ เดิมบอกไปแล้วว่าเป็นนิทานที่ได้รับความนิยมจากชาวชวาใช่ไหมคะ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านิทานปัญญีนะคะ เขาแต่งเพื่อยกย่องกษัตริย์ไอละลังคะนะคะ โดยนางกำนันชาวปัตตานีนะคะ ซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงนะคะของพระราชธิดาในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ก็เอามาเล่าให้กับพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ฟัง ซึ่งก็เป็นเจ้าฟ้ากุณฑลกับเจ้าฟ้ามงกุฎใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยทั้งสองพระราชธิดาเนี้ยก็ได้ เขาเรียกว่านิพนธ์นะคะ เรื่องอิเหนาขึ้นนะคะ มีเป็นอิเหนาใหญ่กับอิเหนาเล็กนะคะ ถ้าเป็นอิเหนาใหญ่เราเรียกว่าดาหลัง แต่ถ้าเป็นอิเหนาเล็กก็คืออิเหนาเลย แต่เรื่องที่จะได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะเป็นอิเหนาเล็ก เพราะว่าอิเหนาใหญ่เนี่ยหรือดาหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีตอนจบ พออ่านแล้วมันก็ไม่รู้ว่าอ้าวอ่านแล้วจบยังไง จุดจบเป็นยังไง คนก็เลยไม่ค่อยให้ความสนใจในเรื่องของดาหลังสักเท่าไหร่นะคะต่อมาเรามาอยู่กันตรงนี้แล้วนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศเนี่ยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ให้นำมาเล่นเป็นละครใน ละครในคืออะไร ก็คือละครที่เล่นในพระบรมมหาราชวัง ในพระบรมมหาราชวังนะคะ แล้วก็ในสมัยกรุงธนบุรีนะคะ เจ้าพระยาพระคลังหนนะคะนำอิเหนาเล็กเนี่ยมาแต่งเป็นอิเหนาคำฉันนะคะ ก็คือแต่งในรูปแบบของฉันทลักษณ์ประเภทฉันนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้นฉบับบางส่วนเนี่ยหายไปในช่วงที่ เกิดศึกสงครามนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่1นะคะ ก็มีพระราชนิพนธ์ซ่อมแซมเฉพาะตอนที่ขาดหายนะคะ แล้วก็รัชกาลที่2นะคะ ได้พระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนาขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือที่มา เพราะฉะนั้น คนที่ทำให้สมบูรณ์ที่สุดก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือล้นเกล้ารัชกาลที่2นั่นเองนะคะโดยที่ท่านเนี่ยแก้ไขแล้วก็สอดคล้องกับท่ารำโดยรักษากระบวนความไว้ตามเดิมนะคะแล้วก็พระราชทานให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีนะคะทรงนำไปลองหัดซ้อมกระบวนท่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของละครรำนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของคำประพันธ์กันบ้างนะคะก็จะเป็นกลอนบทละครค่ะกลอนบทละครก็จะเหมือนกับกลอนสุภาพหรือกลอน8เนี่ยค่ะแต่มันจะมีความพิเศษขึ้นตรงที่ว่าเวลาเขาขึ้นวรรคเนี่ยมันจะมีคำว่าเมื่อนั้นนะคะมีคำว่าบัดนั้นมีคำว่ามาจะกล่าวบทไปเขาไม่ได้สร้างความแตกต่างให้เราจำยากนะคะแต่มันมีที่มาค่ะคือเมื่อนั้นเนี่ยดูฝั่งซ้ายมือด้านล่างนะคะของสไลด์เมื่อนั้นเขาจะใช้กับตัวเอกของเรื่องหรือตัวละครที่เป็นกษัตริย์นะคะเวลาจะขึ้นบทใหม่ปุ๊บเขาก็จะแบบว่าพูดถึงเมื่อนั้นสมมติว่ากล่าวถึงอสัญญแดหวาอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดใช้เมื่อนั้นแต่ถ้าเป็นบัดนั้นจะใช้กับตัวละครที่เป็นตัวละครสามัญไม่ได้มีเชื้อเจ้าแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเอกของเรื่องนะคะส่วนคำว่ามาจะกล่าวบทไปก็จะใช้เมื่อขึ้นตอนหรือเนื้อความใหม่นั่นเองนะคะส่วนวงกลมสีชมพูนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของฉันทลักษณ์หรือข้อบังคับของคำประพันธ์นี้นะคะจะมีคำขึ้นวรรคอย่างที่บอกก็คือเมื่อนั้นบัดนั้นหรือมาจะกล่าวบทไปแล้วก็จะมีจำนวนพยางค์ทั้งหมด8นะคะโดยที่พยางค์สุดท้ายนะคะของวรรคนี้จะไปสัมพันธ์กับพยางค์สุดท้ายนะคะของวรรคนี้นะคะแล้วก็มาสัมพันธ์กับพยางค์ที่3ของวรรคสุดท้ายอีกส่วนตรงนี้นะคะที่นักเรียนเห็นเราเรียกมันว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะถ้ามีบทใหม่ตรงนี้จะต้องมีความคล้องจองสัมพันธ์กันนะคะต่อมาเรามาดูเรื่องย่อของอิเหนากันนะคะเป็น ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะยาวแต่ที่นักเรียนได้เรียนเนี่ยมันเป็นแค่บางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะคะก่อนอื่นนะคะครูขอเล่าก่อนเลยว่า เรื่องนี้เมืองชวาละกันนะคะมันจะมีวงอสัญญแดหวาเนาะหรือจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าเป็น วงเทวานะคะ ซึ่งเขามีความเชื่อว่าแบบเหมือนเทวดาอะไรของเขานะคะก็จะมีท้าวกุเรปันนะคะท้าวกุเรปันนะครองเมืองกุเรปันตามนั้นเลยแล้วก็มีท้าวดาหาค่ะก็ครองเมืองดาหาต่อมานะคะก็มีกาหลังนะคะก็ครองเมืองกาหลังค่ะและสุดท้ายก็คือสิงหัดสารีนะคะมี4เมืองด้วยกันนะคะตามชื่อของคนเลยทีนี้ ท้าวกุเรปันเนี่ยนะคะก็มีลูกออกมาค่ะ คือพระราชโอรสชื่อว่าอิเหนา ส่วนท้าวดาหาเนี่ยก็มีพระราชธิดาออกมาค่ะ พระนามว่าบุษบา นี่ก็คือเป็นต้นเรื่องจะได้รู้ว่าอิเหนากับบุษบาเขามีที่มากันอย่างไร และอย่างที่บอกว่าเขามีความเชื่อว่าเขาเนี่ยสืบเชื้อสายพงมาจากเทวดาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นธรรมเนียมในการแต่งงานนะคะเขาก็จะไม่มาปนเปื้อนกับสามัญชน เพราะฉะนั้นอิเหนาและบุษบาจึงเป็นคู่ตุนาหงันหรือคู่มั่นคู่หมายกันนะคะ ตั้งแต่ที่เขายังเยาว์วัยเลยนะคะ ก็ถูกมั่นหมายกันเลยอิเหนากับบุษบานี้ ทีเนี้ยก็เข้าตามไทม์ไลน์กรอบนี้มาเลยค่ะ ท้าวกุเรปันนะคะ มีโอรสก็คืออิเหนาเนาะ มั่นหมายกับบุษบานะคะ ที่เป็นพระธิดาของท้าวดาหา ต่อมาค่ะ อิเหนาเนี่ยได้ไปเมืองหมันหยาค่ะ แล้วไปพบเจอกับสตรีนางหนึ่งสวยมากเลยเห็นไหมนี่ก็คือความเจ้าชู้แล้วหนึ่ง ไปหลงรักนางจินตราวาตีเข้าค่ะ แล้วก็พอหลงรักไงก็ไม่กลับบ้านกลับเมืองแล้วจ้า ไม่กลับเลยเมืองกุเลปันนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับนางจินตราที่เมืองหมันหยาเลย แล้วทำยังไง ไม่สนใจนางบุษบาแล้ว อันนี้คือไม่เคยเห็นหน้าด้วย ก็คือพ่อแม่เหมือนคล้ายๆกับคลุมถุงชนให้ แล้วก็เลยตัดรอน ทีนี้ ท้าวดาหาผู้เป็นพระราชบิดานะคะของนางบุษบาเนี่ยทราบเรื่องว่าเฮ้ยว่าที่ราชบุตรเขยของเราเนี่ยไปติดผู้หญิงอื่นแล้ว แล้วก็ไม่สนใจลูกสาวของตัวเองด้วย ก็ ขุ่นเคืองพระราชหฤทัยเป็นมากเลยนะคะ ก็หลุดปากไปเลยว่า ต่อไปเนี้ยถ้าใครก็ตามที่มาขอบุษบาเนี่ยจะยกให้เลยนะคะ แต่พูดไปด้วยความโกรธพิโรธไงสุดท้าย เจ้ากรรมค่ะจรกาเนี่ยรูปชั่วตัวดำเนี่ยมันจะเป็นคำมาเลยเนาะจริงๆแล้วก็คือมันมีการบูลลี่กันมาตั้งแต่ในสมัยวรรณคดีแล้วเนี่ยจรกาเนี่ยก็หลงรักนางบุษบานะคะ ก็เลยให้พี่ชายเนี่ยไปสู่ขอนางบุษบาจากท้าวดาหาค่ะ แต่ท้าวดาหาเนี่ยเขาพูดไปโดยที่เขาไม่ได้คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ แต่กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำใช่ไหมคะพอเขามาขอเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องยกนางบุษบาให้ไปนะคะ ทีนี้ค่ะ ตัดมาที่คนนี้บ้างนะคะ วิหยาสกรรมเนี่ยเป็นลูกชายหรือเป็นพระราชโอรสของท้าวกะหมังกุหนิง เอาแล้วนะ มันจะเข้ากับชื่อเรื่องแล้วว่าศึกกะหมังกุหนิงใช่ไหมคะ ทีนี้วิหยาสกรรมเนี่ยมีตอนหนึ่งที่เขาไปออกล่าป่าออกล่าสัตว์ในป่า แล้วเขาไปพบภาพวาดนะคะ สมัยก่อนยังไม่มีลายไม่มีอะไรเขาก็วาดภาพกันเนาะ ไปพบภาพวาดของนางบุษบา เกิดความหลงไหลในความงามของนางค่ะ ก็เลยกลับมาบอกพ่อ พ่อไปสู่ขอให้หน่อยสินะคะ พ่อก็เลยแต่งทูตไปสู่ขอนางบุษบาให้นะคะ แต่ว่านักเรียนคิดว่าเขาจะให้ไหมล่ะ ในเมื่อจรกาก็เพิ่งขอไปใช่ป่ะ ทีนี้วิหยาสกรรมมาอีกนะคะ ท้าวดาหาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องปฏิเสธการสู่ขอไปนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาได้ยกนางบุษบาให้กับจรกาไปก่อนหน้านั้นแล้วมันก็เลยทำให้เกิดศึกชิงนางขึ้นนะคะชื่อว่าศึกกะหมังกุหนิงนั่นเองนะคะ ค่ะถ้าท้าวกะหมังกุหนิงนะคะเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆนะคะ สงครามในครั้งนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะคะมันจะมีบทประพันธ์หนึ่งนะคะถึงจรกามากล่าวนางไว้ได้ยกให้เขาก่อนก็ควรที่จะโอภาปราศัยมาให้ดีนี่สิตัดไมตรีให้ขาดทางเราก็เรืองฤทธาศักดาเดชอาณาจักรนคเรศกว้างขวางจำต้องมีมานะไม่ละวางจะชิงนางบุษบาลาวัณคำนี้ล่ะค่ะคือเป็นปฐมเหตุของการเกิดสงครามในครั้งนี้นะคะแล้วก็สอดคล้องกับชื่อเรื่องด้วยว่าเป็นศึกกะหมังกุหนิงนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นภาพทางซ้ายมือนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตขายของนิดนึงก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะมันจะมีคลิปนะคะที่เป็น PowerPoint นะคะซึ่งคนที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะใน www.aksorn.com นะคะตามที่เขียนให้ดูด้านล่างนี้เลยนะคะก็สามารถนำไปโหลดแล้วก็ดูภาพประกอบคลิปได้เลยนะคะต่อมาค่ะหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยตั้งใจที่จะแต่งทัพเนี่ยเพื่อที่จะไปรบกับเมืองดาหาแล้วนะคะเขาก็ ทำการให้วิยาสกรรมนะคะซึ่งเป็นพระโอรสเนี่ยนะคะเป็นทัพหน้าค่ะนะคะโหรเนี่ย ต้องบอกเลยว่าความเชื่อมาแล้วนะคะโหรเนี่ยได้ทำนายว่าดวงชะตาของท้าวกะหมังกุหนิงและวิยาสกรรมเนี่ยถึงฆาตก็คือจะถึงที่ตายนั่นเองควรงดทำศึกไปก่อนแต่ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยก็ดื้อไงไม่เปลี่ยนพระทัยก็คือไม่ยอมเปลี่ยนใจค่ะยังดื้อดึงที่จะไปทีนี้กลับมาที่ฝั่งของท้าวดาหาคือบิดาของบุษบากันบ้างนะคะก็มีความกังวลค่ะว่าศึกครั้งนี้เนี่ยจะสู้ไหวหรือไม่นะคะก็เลยส่งขอความช่วยเหลือนะคะจากวงเทวาเนี่ยขอไปหมดเลยนะคะไปถึงท้าวกุเรปันซึ่งเป็นบิดาของอิเหนาด้วยนะคะ ท้าวกุเรปันก็เลยสั่งให้อิเหนาเนี่ยยกทัพไปช่วยทำศึกด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยต้องเหมือนกับว่าไปตามอิเหนาที่เมืองที่อยู่ของนางจินตลาใช่ไหมคะก็ทำให้นางจินตลาวาตีเนี่ยงอนอิเหนามากเลยอิเหนาก็ไปง้อไปอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วนางจินตลาวาตีก็ยอมค่ะที่จะให้อิเหนาเนี่ยมาสู้รบด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยถึงแม้จะงอนนะคะอิเหนาเนี่ยก็ยังมีความเจ้าชู้เล็กๆเขาก็ในใจเขาแอบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยบุษบามสวยขนาดไหนทำไมคนถึงต้องมาสู้รบกันเพราะนางนะคะก็โอเคเก็บความสงสัยไว้นะคะพอมาถึงนะคะเมื่อทั้งสองฝ่ายค่ะมาเผชิญหน้ากันค่ะสังคามารตานี่ชื่อคนนะคะสังคามารตาเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้กับวิยาสกรรมนะคะแล้วก็สามารถสังหารวิยาสกรรมได้นะคะทีนี้เอาแล้วสิลูกชายไปแล้วนะคะพ่อจะอยู่ยังไงท้าวกะหมังกุหนิงค่ะเห็นพระโอรสนะคะถูกสังหารต่อหน้าต่อตาจึงเข้าไล่ล่าสังคามารตานะคะ แต่โดนอิเหนาสกัดเข้าไว้ค่ะ ทั้งสองเนี่ยก็สู้กันด้วยเพลงหอกและกระบี่นะคะ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการรบในเรื่องของเพลงหอกและกระบี่มาก ซึ่งต่างจากอิเหนาค่ะ อิเหนาเนี่ยเขาจะมีความชำนาญในการใช้กริชนะคะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ สุดท้ายแล้วอิเหนาก็ใช้ความชำนาญของตัวเองใช้อาวุธที่เป็นกริชนะคะ สังหารท้าวกะหมังกุหนิงได้นะคะ ทีนี้เพิ่มเติมเนอะท้าวกะหมังกุหนิงครูบอกไปแล้วว่าเขาชำนาญในการรบ ส่วนอิเหนาเนี่ยเขาจะชำนาญในการใช้พื้นที่เขาเรียกว่าสมรภูมิรบได้มากกว่าท้าวกะหมังกุหนิงนั่นเองนะคะ แล้วก็รู้จักเลือกใช้อาวุธด้วยนะคะ ฝั่งทัพฝ่ายของกะหมังกุหนิงเนี่ยก็แตกพ่ายแล้ว พระอนุชานะคะก็คือน้องชายนะคะของท้าวกะหมังกุหนิงจึงขอยอมแพ้นะคะ ยอมศิโรราบ แล้วก็รับปากว่าจะส่งเครื่องบรรณาการมาถวายตามประเพณีนะคะ แล้วอิเหนาเนี่ยก็อนุญาตค่ะให้นำศพของท้าวกะหมังกุหนิงและวิยาสกรรมนะคะ กลับไปทำพิธีตามราชประเพณีนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรื่องย่อจบไปแล้ว เรามาดูบทวิเคราะห์กันนะคะ ด้านเนื้อหาแนวคิดเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงอะไร ความรักของพ่อที่มีต่อลูก แน่นอนก็คือท้าวกะหมังกุหนิงที่มีให้ต่อวิยาสกรรมเห็นป่ะ ตามใจลูกทุกอย่างเลย แม้กระทั่งตัวตายก็ยอมนะคะ ก็ตายไปพร้อมกับลูกด้วยนะคะ ต่อมาฉากนะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของชวา แต่การบรรยายฉากในเรื่องนะคะ เป็นฉากของไทย ดูยังไง เพราะว่ามันมีวัฒนธรรมประเพณีที่ปรากฏอยู่ในเรื่องด้วยนะคะ คือพระราชพิธีสมโภชลูกหลวงตอนที่อิเหนาเกิดหรือประสูติออกมานะคะ ทีนี้มาดูปมขัดแย้งค่ะ ต้องบอกว่ามันมีหลายข้อขัดแย้งมากในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งแต่ละปมปัญหาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นจริงได้นะคะ แล้วก็มันสมเหตุสมผลด้วยตัวละครนะคะ เราสามารถวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของตัวละครได้จากบทประพันธ์ ดูอย่างตัวอย่างก็คืออิเหนานะคะ เขามีความรักชื่อเสียงวงตระกูล ตอนที่เขาบอกกับจินตราว่า แม้นเสียดาหาก็เสียวง อัปยศถึงองค์อสัญญา เห็นไหมว่าแสดงให้เห็นว่านี่การให้เหตุผลต่อคนที่แบบกำลังจะทิ้งเขาไปอะนะ เพื่อจะไปรบนะคะ ก็เพื่อวงตระกูลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นคุณค่าด้านกลวิธีการแต่งในเรื่องของการให้ภาพพจน์นะคะ มีการใช้อุปมาโวหารเปรียบเทียบทำให้เห็นภาพที่ชัดเจน มีคำว่าดังนะคะ อย่างบอกว่าเราเป็นเมืองน้อยกจิริศนะคะ ดังหิ่งห้อยจะแข่งแสงอาทิตย์ อันนี้ก็มีคำว่าดังเข้ามานะคะ มีการใช้โวหารอธิพจน์คือการเปรียบเทียบเกินจริง ได้ฟังดังศรเสียบกันนะคะ ก็คือเหมือนได้ฟังข้อความแล้วเหมือนกับแบบมีลูกศรมาเสียบเข้าที่หูเลยทั้งๆที่จริงก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะต่อมาเรามาดูเรื่องของการเล่นคำนะคะ ตรงนี้เขาจะชัดมากในเรื่องของการซ้ำคำ ทำให้มีการใช้ภาษาที่สละสลวยเล่นคำพ้องเสียง ดูนะคะ เบญจวรรณจับวัน วันกับวันมาแล้วนะคะ เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตราจากภาคจับจากจำนันจะเหมือนจากนางสการวาตี อันนี้ก็ถือว่าเป็นวรรคทองของวรรณคดีท่อนนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดู ด้านความรู้และความคิดนะคะแสดงให้เห็นถึงความเชื่อประเพณีและพิธีกรรมโบราณนะคะลองดูนะคะเรื่องของการทำนายโชคชะตาหรือโหราศาสตร์นะคะบอกว่าครั้นเสร็จสั่งมหาเสนาจึงถามขุนโหราทั้งสี่เราจะยกพลไกรไปต่อดีพรุ่งนี้ดีร้ายประการใดแต่ถึงถามแล้วก็ไม่ทำตามก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะการพิจารณาฤกษ์ยามนะคะและการประกอบพิธีฟันไม้ข่มนามนะคะก็คือตัดไม้ข่มนามนั่นเองพอได้สุภฤกษ์ก็ลั่นของประโคมคึกกึกก้องท้องสนามปโรหิตฟันไม้ข่มนามทำตามตำราพิชัยยุทธพิชัยยุทธก็คือตำราพิชัยสงครามนะคะที่เป็นตำราในการออกรบนั่นเองนะคะต่อมาด้านความรู้และความคิดที่แสดงให้เห็นถึงสภาพการศึกสงครามเมื่อครั้งอดีตนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการพิจารณาจากภูมิสถานหรือชัยภูมิหรือสมรภูมินั่นเองตามตำราพิชัยสงครามในเรื่องของการตั้งค่ายนะคะเราต้องดูว่ามีนาคน้ำคืออะไรคือภูมิประเทศที่มีน้ำไหลผ่านถ้ามีน้ำแสดงว่า ทหารเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงเป็นใหญ่เร่งรีบรีพลสกลไกรมาใกล้ทิวทุ่งธานีเห็นละหารทานน้ำไหลหลั่งร่มไทรใบบางสุรีสีเห็นไหมมีที่บังแดดด้วยจึงดำรัสตัดสั่งเสนีสั่งไปเลยว่าให้ตั้งที่นาคน้ำตามตำรานะคะโอเคต่อมาในเรื่องของการให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะอันสุดท้ายแล้วนะคะเขาบอกว่าความรักลูกและตามใจลูกจนเกินไปมันจะเหมือนกับพ่อแม่รังแกฉันนะคะมันจะเป็นความรักลูกที่เป็นการฆ่าลูกและก็ฆ่าตนเองในทางอ้อมได้ด้วยเหมือนกรณีที่ท้าวกะหมังกุหนิงนะคะที่รักและเอ็นดูวิยาสกรรมผู้เป็นพระราชโอรสมากจนสุดท้ายทั้งท้าวกะหมังกุหนิงแล้วก็ วิยาสกรรมเนี่ยก็จะต้องตายนะคะแล้วก็ท้าวกะหมังกุหนิงก็คือตายด้วยความรักที่มีต่อลูกนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วนะคะอิเหนานะคะเป็นบทละครที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดแห่งบทละครรำเนื่องด้วยสำนวนกรที่มีความไพเราะและเนื้อหาก็มีความน่าสนุกตื่นเต้นแฝงไปด้วยข้อคิดนะคะเหมาะที่จะนำไปเล่นละครรำวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะคะเชื่อว่านักเรียนของครูจะต้องสนุกสนานในการเรียนวรรณคดีแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปหน้ากันต่อไปนะคะว่าจะมีเนื้อหาสาระอะไรมาให้นักเรียนได้เพลิดเพลินหรือได้รับความรู้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education